ค่ะ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะลูกได้ไปเล่นน่ะ
สนุกมากเลยครับ
หนูชอบอันไหนมันมีหลายอันมากเลยนะ
อ่า
ใช่
หนูชอบโซนไหนคะ
ชอบหมดเลย สำหรับพี่เรียนอ่ะ ชอบทั้งโซนเลย
ชอบทั้งโซนแล้วก็น่าจะถูกใจเด็กแหละเพราะว่าของเล่นเนาะของเล่นเยอะ
คือเป็นมอเตอร์หยี
มันมันคือแบบจะจริงจังในเรื่องของการตักตักทรายใช่ไหม
โลบะ ตักทรายเพราะปกติตักทรายอ่ะถ้าเป็นรุ่นรุ่นฮารุกับพี่กายรุ่นพวกเราก็จะเป็นแบบ เอ่อโมเดลรถใช่ก็จะเป็นโมเดลรถอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจำลองออกมาคล้ายๆเป็นแบบเป็นไซส์ที่แบบอย่างผู้ใหญ่อย่างเรายังสามารถไปตักได้อ่ะ
โมเดลรถเหรอ
เออ
อืมรุ่นพี่กายนี่ พลาสติกนั่ง
คลาสสิก
เอาเท้าไถ นึกออกไหมไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหรือเปล่าแล้วก็ มันไม่ใช่โยกแบบไฮดรอลิกอ่ะ
อ่า
อันนี้ไฮโดรมืออ่ะ
อ่า
เออนั่นอ่ะมันสุดแล้ว
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แต่นี่คือ มันคือเสมือนจริงมากจริง
สวยมาก
จริงครับแล้วมันแบบสั่นขยโยกอะไรแบบคล้ายๆของจริงเลยอ่ะผมว่าผมว่าดีมากเออเป็น
ๆอ่าฮะ
เพราะว่าชีวิตนี้คนเราจะไปขับรถแมคโครผมว่าน้อยคนมากนะที่จะได้ไปลองขับอ่ะ
อ่าฮะ
เออก็แจ๋วอ่ะ
อย่างตัวเกมนะคะโซนเกม วี อาร์ เกมต่าง
เกมเป็นไงลูกตะกี้นี้เกมยิงปืน
สนุกมาก
สนุกมาก
มันเหมือนจริงไหม
เหมือนจริง
มันมันเข้าไปอ่ะ แล้วมันตอนแรกอ่ะ พอเราเลือกเกมเสร็จปุ๊บเราก็กดไปตรงเกมใช่ไหม แล้วก็กดตรงยิง แล้วก็ปุ้ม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 
มันเหมือนไอเดนมันเหมือนเข้ามาใกล้ๆตัวไหม
เหมือนมันจะมากัดแล้ว
เสี่ยวไหม
เหมือนมันจะกัด
เอ็นตุน
ๆ
คิริมองแล้วเบ้ขาหายไปไหน
ซึ่งคอนเซ็ปต์เขามันคือการรวมไว้ในที่เดียวกัน
ใช
มัน่มันมันมันดีกับเรายังไงบ้างในฐานะแบบพ่อคุณแม่ที่แบบเอาเรามีลูกสามคนอะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกยังไงบ้าง
คือจริงๆถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นแต่แต่ละอันก็มาจากคนละยี่ห้อคนละแบรนด์คนละบริษัทนะแต่รู้ว่าพอมางานนี้รวมกันทีเดียวอ่ะก็จบมามาทีเดียวได้เล่นตั้งหลายอย่างอ่ะเหมาะสำหรับแบบตั้งแต่เด็กที่ชอบเล่นสเก็ตเล่นเซิร์ฟบางคนชอบแบบตักดินตักทรายเล่นเกมแบบม้าหมุนอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ยังมี
โอ้
ใช่
เลยอ่ะ
ก็
รู้ว่ามันมันมันแจ๋ว
น่ารักดีคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มาช้อปปิ้งด้วยอะไรด้วยแล้วก็แวะพาลูกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่มีอะไรกินเยอะแยะแถวนี้
วันเด็กก็จะไม่น่าเบื่อก็จะแบบมีกิจกรรมและมีที่และ
ก็คือจริงๆถ้าเกิดว่ามาที่พารากอนอ่ะก็สามารถพาเด็กมาเล่นตรงนี้ได้แล้วผู้ใหญ่ก็เข้าไปในห้างแล้วก็ไปกินข้าวผู้ใหญ่บางคนก็จะอาจจะไปช้อปปิ้งหรือเข้าไปในพารากอนก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายค่ะรู้ว่าเป็นเป็นวันเด็กที่ที่มาที่เดียวค่ะรู้ว่าน่าจะ
ใช่ ถึงเวลาก็นี่เดินออกมาพักพารากอนตรงนี้แล้วก็เล่นได้เลย
จริง
ใช่
เชิญชวนค่ะมาเที่ยวงานนี้
ก็ มากันได้นะครับวันเด็กนี้เขามีตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสองอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกวันมาดูว่าตัวเองสะดวกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทั้งวันเพราะฉะนั้นแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยครับแล้วอย่างที่ฮารุบอกแล้วก็เด็กๆบอก confirm ได้ว่ามีหลายกิจกรรมแล้วก็สนุกสนานแน่นอนสำหรับเด็กๆนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งในพารากอนได้หรือว่าเที่ยวเล่นอะไรแถวนี้ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ
เหมือนในข่าวบอกว่าอะไรนะฮารุแอบเห็นในโปสเตอร์เขาบอกว่าซื้อสามซื้อสามร้อยบาทอ่ะแถมสองร้อยบาท ก็คือก็คือห้าร้อย ซื้อแค่สามร้อยอ่ะเล่นได้ห้าห้าอันแล้วอ่ะ
ได้ห้าร้อย เออ
คือแจ๋วมากเลยตกอันละประมาณ ร้อยหนึ่งอ่ะไม่ถึงร้อยด้วย
นิดอืม ใช่เจ้าครับ
เออแจ๋วแจ๋ว
พาลูกมาออกอีเวนต์ตอนนี้คือกลายเป็นแบบเขาเขาเป็นงานสุดๆไปเลยเหมือนกันตอนนี้
น่าจะโตขึ้นครับ
อ่าฮะ
น่าจะโตขึ้นแต่ว่าก็แล้วก็แล้วก็ชินกับพี่ๆเพราะว่าก็เจอหน้าตากันแบบบ่อยขึ้นอะไรขึ้นเจอแบบ
ค่ะ
set up อะไรอย่างนี้บ่อยขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ความนิ่งของเขาเขานิ่งลงไปเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ
กับการที่แบบนั่งฟังเมื่อสักครู่คือนั่งนิ่งกันเหมือนกันถือไมค์อะไรแบบนี้เป็นยังไงเราเราต้องมีการ train
ไม่ได้
บ่อยกันขนาดไหน
ไม่ได้ train นะ
หรือว่า หรือว่า
train ได้ด้วยเหรอครับเรื่องแบบนี้
train กันยากนะแต่รู้ว่ามันน่าจะเป็นความชินลูกลูกชินไหมคะลูกมาเห็น
เออ
ชินครับ
ไมโครโฟนลูกรู้ไหมนี่ไมโครโฟนอะไรอ่ะ รู้รู้อะไรคะ อะไรคืออะไรคะ
พี่ๆเขาเป็นอะไรที่เขามาเนี่ยเต๊ะไปหมดนะลูก
อ้าวเขาก็มาถ่ายไง
ถ่ายใครครับ
ใช่เราใช่เรา
ถ่ายถ่ายพวกเราเอาเอาไปลง
ลงอะไรเดีย
ลงช่อง
อ๋อลงช่อง ข่าวเออ
อันเนี้ย
เอาลงอะไรล่ะครับ
แล้ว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 ทำไมเขาถึงลงข่าวอ่ะครับ
เราที่พี่พี่
อ้าวก็ลง
ที่พี่พี่เขามาอันเนี้ยเขาเรียกว่าอาชีพอะไร
เออรู้ไหม
เออ
เออเขาเรียกว่าอาชีพอะไร
อาชีพอะไรที่เขามาอยู่ตรงนี้
เออ
อาชีพค่ะ
อาชีพถ่าย
อาชีพค่ะ
อันนี้ถ่ายโคโยตี้ไหมลูกโคโยตี้ไหมหรือว่า
อืม ถ่ายรูปไคโยตี้
อาชีพอะไรคะที่พี่เขาทำอยู่
อาชีพ อะไรนะ
นักข่าว
เอ้ย แล้วอาชีพพวกเราคืออะไรอ่ะ
แล้วแล้วพวกเราคืออะไรพวกเราเนี่ย
อะไร
อาชีพพวกหนูคืออะไรคะ
ถ่าย
อะไรนะ
ถ่ายให้เขา ทำให้เขาถ่าย
ทำให้เขาถ่าย
ถ่ายอ่าโอเค เออ
เออก็ถูก
อ่า
ถูกมันคือ มันมันคือขยายความ
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้เขามาถ่าย เออ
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 เออแล้วก็หนูก็เป็นอาชีพหลักคือนักเรียน
เออใช่ไหม
ใช่
นักเรียนใช่ไหม
ใช่
<laughs> นักเรียน
ใช่
ใช่นักเรียนนักเรียน
ใช่
ประมาณนั้นครับ
จริงๆเวลาเราพาเขาออกมาบ่อยๆนี้อย่างเรื่องเงินล่ะคะมันเราเรามีการสอนเขายังไงบ้างว่าการออกมาก็คือการทำงานนะแล้วมันก็จะได้เงินไปเพื่ออาจจะไปทำนู่นนี่นั่นเราเราสอนเขายังไงบ้าง
เด็กๆเด็กๆรู้รู้ไหมคะว่าเรามาทำงาน อันเนี้ยเขาเรียกว่าทำงานรู้ไหม
อืม
ทำงานทำไมทำไมต้องทำงานด้วยอ่ะ
หาตังค์
หาตังค์แล้วเอาตังค์ไปทำอะไรคะลูก
ตา
เอาตังค์ไปจ่ายโรงเรียนเอาไปซื้อของ
จ่ายโรงเรียนเนี่ย เที่ยว
เอาไปเที่ยวอ๋อแล้วหนูมาทำงานหนูได้ตังค์ไหมคะ
เออ
ได้
เออ
ได้กี่บาทมัมกับแดดให้กี่บาท
ไม่รู้
ล่าสุดอะคือเยอะมาก
อ่า
เออ
แสนหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
อ่า มองมา
แล้วตังค์อยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่ให้
อ่า
อยู่ในบัญชี
เออ
ออมกับแฟนเก็บเอาไว้ให้
คือต้องมีการสอนเขารู้จักการเก็บเงินด้วย
ก็
แต่ได้มัน
จริงๆสอนหลายอย่างครับทั้งออมทั้งเก็บเงินอย่างคิรินเนี่ยป สี่ แล้วก็เริ่มมีการสอนแบบวางแผนการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างครับวันนี้ก่อนออกมาเราก็เราก็ทำกัน
วางแผนการลงทุน
ไม่แบบไม่ไม่แบบ มันมัน connect กับสิ่งที่เขาเรียนในโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอ่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ลองดูซิเอามาใช้กับชีวิตจริงว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างสมมุติเรามีงบประมาณอยู่ สามพัน บาทใช่ไหมเออกี่ร้อยบาทจะต้องทำอะไรอะไรแล้วมีกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ค่อยคือเหมือนกับ เอาเรื่องชีวิตจริงมาสอนสอนให้เขาให้มัน parallel ไปกับสิ่งที่เขาทำในโรงเรียน
แต่เด็กๆก็จะเรียนรู้เรื่องการออมอยู่แล้วเพราะว่าอย่างแบบบางบางทีเวลาเราไปหาญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะให้ปีใหม่เขาจะให้ให้เงินมาเล็กๆน้อยๆหรือว่าเวลาเราออกไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีเงินเราก็ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มามิดาดาสอนสอนว่าถ้าไม่ทำงานก็ไม่ได้ตังค์
น่าใช่แล้วก็เขาก็จะมีเงินเขาจะเรียกเงิน
อืม
ไหนล่าไม่เอา
ว่าเงินปึก
เงินปึก
เงินเงินปึกที่มันไม่ใช่เงินในบัญชีนะเป็นเงินสดอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าเงินปึกแล้วเขาก็จะมาดูกันว่าเงินปึกเขามีเท่าไหร่ตอนนี้น้องน้องลีมีเงินปึกเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นกว่า
ตอนนี้ประมาณสามหมื่นสี่
เน่เป็นเงินปึก
แล้วแล้วแล้วเราต้องเป็นแบงค์ยี่สิบด้วยนะ
มันดูเยอะเหรอ
ไม่ใช่แบงค์ยี่สิบแล้วเป็นแบงค์ร้อยแล้ว
อ๋อ
อ่า
แต่ก่อนคือจะต้องให้พี่ทิศ
ค่ะ
พี่ทิศ ไปแลกเงินที่ธนาคารให้หน่อยพี่ทิศบอกแลกเป็นอะไรแบงค์ยี่สิบโอ้โห
ทำไมทำไมอยากรู้เหตุผลทำไมถึงอยากได้แบงค์ยี่สิบมาน้องมิเลน
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะมัน
มันดูเยอะไหม
ไม่อ่ะ
มันเป็นปึก
มันเป็นสีเขียวอ่ะ
สีมาเป็นสีเขียว
คือ คือไปแลกจนเงินยี่แบงค์ยี่สิบเขาจะหมดแล้วอะ
<laughs> แต่เด็กก็สอนเด็กแล้วให้รู้จักกันเอ่อกว่าจะได้เงินมาเราต้องแลกมาด้วยการมาทำงานเราต้องเก็บจะซื้อของก็ต้องแบบคิดดี เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเงินมันจะหมดนะล่าสุดอย่างไนล่าเขาใส่ชุดไปโรงเรียนผิดเขาก็โทรมาหาฮารุแล้วหนูบอกว่าอะไรนะหนูบอกว่ามัมให้ให้
ใส่เสื้อผิด
แล้วยังไงคะแล้วมัมบอกว่าอะไร
มัมมัมบอกว่า นั้นขอตังค์ที่เก็บอยู่
ก็คือเขาบอกเขาอยากซื้อชุดนักเรียนใหม่เพราะเขาใส่ชุดนักเรียนไปผิด
แต่จริงๆต้องเปลี่ยนไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่
อืมเอาจริงๆ
ยัง
เอาจริงๆเฮ้ย
ยัง มันไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
มันไม่ต้องเปลี่ยน
เออ
ใส่ชุดไหนก็ได้
ใช่
เออ
แล้วลูกก็เลยบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกลูกเราใส่ผิดไปมันก็เป็นชุดโรงเรียนนั่นแหละแต่แค่ใส่ผิดสี อืมแล้วเขาบอกไม่ได้เขาอยากเปลี่ยนฮารุก็เลยบอกว่าถ้าหนูจะเปลี่ยนอ่ะแปลว่าชุดนักเรียนที่หนูซื้อต้องเป็นเงินหนูจ่ายโอเคไหม ก็มามีก็เลยบอกหนูว่าให้มามีจะขึ้นไปเอาเงินเท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันบาท ค่าชุดนักเรียนเอามาเอามาจ่าย
มัมเจอเปล่า
เจอมาเอามาแล้วแปดร้อยแปดสิบบาท
ฮะ
ใช่
เอาแล้วเรื่องใหญ่แล้วนะ
ไหนมัมบอกว่าหนึ่งพัน
เจอ
แล้วมัมเอาไปแปดสิบ
แปดร้อย
ไม่แล้วแดดเอาไปอีกสองพันห้า
อ่า
พอดีเจอ ในห้องในล่า
ได้ไหมเนี่ยล่าแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้
ได
ได้
้
ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบเขาแหละมันก็เงินเขาถ้าเขาตัดสินใจเองเราก็ต้องไปเอาจากเขาเลย
รู้สึกไงบ้างที่แบบหลายๆคนแบบให้เออเป็นบุคคลครอบครัวต้นแบบเนาะในในคอมเมนต์ต่างๆที่ชอบแบบชมครอบครัวเราในการสอน
รู้สึก
ไม่เอาเอาเอาตรงๆไหมก็
ไม่รู้ว่า
เวลาอ่านก็ภูมิใจในตัวเองนะครับอันนี้บอกตรงเลยก็แบบ ภูมิใจในตัวเองที่แบบเออคนคนมองว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อีกอีกมุมนึงก็คือแบบ
อีรู้สึกเจ็บ
มันขนาดนั้นเชียวหรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอะไรคือคือ คืออย่างที่กายบอกวันแรกยันวันนี้เราเลี้ยงกันไม่ได้คิดว่าแบบจะโอ้โหให้เลี้ยงคือก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่ว่าดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มันก็คือ ต้อง อยู่บนความเป็นเราด้วยเราชอบแบบไหนเราใช้ชีวิตยังไงเราก็เป็นแบบนั้นไปอย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองนะฮารุไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะทำได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเลี้ยงแบบวิถีเราเลย
ก็เลี้ยงแบบขี้เกียจเนี่ยแหละ
ดีใจ ก็ดีใจที่แบบ สิ่งที่เราเป็นมันเอ่อไปถูกจริตหลายๆคนหลายๆครอบครัวค่ะว่ามันก็ดีใจแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่อ่านคอมเมนต์แล้วหลายๆคนบอกว่าเอาไปปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็อันนี้เอาไปลองแล้วแล้ว feedback กลับมาว่ามัน work บางอันก็บอกว่าเอาไปลองที่บ้านแล้วไม่ work อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการช่วยกันเลี้ยงลูกแล้วก็ทำทำให้เหมือนคอมเมนต์ต่างๆอ่ะมันก็มาช่วยฮารุเลี้ยงลูกฮารุก็เป็นตัวอย่างการในการเลี้ยงลูกของทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แชร์กันนะเนาะมันเป็น community อ่ะ
เราเราอย่างก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปในวันที่เราแต่งงานกันมันก็จะมีดราม่าเของการแต่งงานเร็วจังอะไรอะไรต่ออะไรมันแบบวางแผนชีวิตอนาคตจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเป็นห่วงในตอนนั้นแต่พอมาวันเนี้ย ภาพแบบมันหายไปหมดเลยมันพิสูจน์ด้วยการดูแลลูกๆได้การสร้างครอบครัวได้อย่างดี
ครับ
เราเองรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ก็ในวันนั้นมันชอบมีคำถามว่ามันมันเร็วเกินไปไหมอายุยี่สิบสี่
อ่า
แล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วอะไรคือเร็วแล้วอะไรคือช้า
ค่ะ
ก็ยังไม่มีใครตอบผมได้เลย แต่วันนั้นอ่ะว่าเออเรายี่สิบสี่มันเร็วไปหรือเปล่าผมบอกเขาบอกว่าเฮ้ยมันต้องรอก่อนไหมผมก็ถามว่ารออะไรอ่ะรอให้พร้อมผมก็ถามกลับไปอีกรอบนึงว่าแล้วพร้อมคืออะไร บางคนก็บอกว่าเงินทอง
ค่ะ
บางคนก็บอกวุฒิภาวะบางคนก็บอกว่าเอ้ยอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าเอาแล้วแปลว่าสามสิบคือพร้อมไหมเขาบอกก็น่าจะสามสิบพร้อมนะบอกเอาแล้วมันมีบางคนที่อายุสามสิบเราไม่พร้อมมีไหมบอกก็มีเอาแสดงว่าอายุอายุก็ไม่ใช่ตัว กำหนดแล้วสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ คือ กลายว่า มันก็อาจจะทำให้พวกเราสองคนได้เห็นว่าเออจริงๆในตอนนั้นที่เราได้บอกคนอื่นไปว่าเราคิดว่าตัวเองเราพร้อมแล้วแสดงว่าตอนนั้นมันก็คงพร้อมจริงๆแล้วในเรื่องของแบบ การตัดสินใจที่จะ เอ่อแต่งงานกันแล้วก็มีลูกกันในในวัยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตอนนั้นแล้วกายเอาจริงๆป่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากเร็วกว่านั้นอีกด้วยซ้ำ
เออ
จริง
ถ้ารู้ว่าดีขนาดนี้
อะไรนะ
คืออยากอยากตอนอายุสามสิบมากอะตอนนี้
เออ
ใช่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าทำไมปวดหลังง่ายจัง ทำไมเมื่อยขาเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่
มองมองย้อนกลับไปในครอบครัวของเราที่มันเติมเต็มกันแบบห้าคนแบบเนี้ยมันมันรู้สึกยังไงมันมันคือยังไงบ้างโชคดีนะคะที่แบบเออเราเราตัดสินใจในวันนั้นถูกมากเลยเหมือนกัน
ก็ก็ ก็ตัดสินคิดว่าดีใจ ดีใจที่วันนั้นแบบเออ เชื่อในตัวที่ฮารุเชื่อในตัวเองว่าน่าจะเลือกคนไม่ผิด เพราะว่าคนรอบข้างจะบอกหมดว่ามันไม่ใช่แน่นอน คนนี้มันไม่ใช่อะไรเงี้ย ขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัดสินใจว่าให้เชื่อให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็ขอบคุณพี่กายขอบคุณแบบที่มันมาได้ไกลขนาดนี้จนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเราเคยคิดไหมคะว่ามันที่ผ่านมามันคือการพิสูจน์ให้คนอื่นได้เห็นเหมือนกันว่า ฉันทำถูกนะฉันเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการ
ฮารุว่ามันไม่ได้อยู่ในจิตใต้สำนึกฮารุหรอกที่จะแบบมานั่งแบบเดี๋ยวดูนะฉันจะพิสูจน์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยฮารุว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮารุว่ามันก็คือเหมือนค่อยๆค่อยๆอยู่กันเป็นคู่ แล้วก็อยู่ดีมันก็ขยายไปเองอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความคิดในหัวเลยว่าเดี๋ยวรอดูนะวันนึงฉันจะทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าวันจริง ๆ แล้วอ่ะมันอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้นะ แล้ววันนี้ก็อยู่กันสิบห้าปีอ่ะ อีกสามปีห้าปีสิบปีเราก็ ไม่มีทางว่าจะเกิดอะไร แต่ณวันนี้มีความสุขดีมากแล้วคิดว่าตัดสินใจไม่ผิดแต่วันหน้าอีกห้าปีสิบปีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อืม ใช่เราก็ไม่รู้เนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นซึ่งอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
จริง
เออแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็บอกตั้งแต่วันแรกเนาะ
ๆจริงๆเออ
ในการ์ดแต่งงานกายกายยังเขียนไว้เลยว่า กายไม่รู้นะว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตหรือเปล่า แต่ในช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราจะพยายามมีความสุขทุกๆวันในในวันที่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม ประมาณ
ให้น้องๆเป็นตัวแทนบอกกับแฟนๆหน่อยนะคะที่แฟนที่รักน้องๆเหลือเกินทั้งสามคนเลยอยากจะบอกอะไรกับแฟนบ้าง
ลูกหา
แก
พี่เขาถามว่าหนูมีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆไหมที่เขาที่เขาดูคลิปเราดูเราอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากบอกอะไรไหมคะ
ขอบคุณมาก
ไม่
ๆ นะคะ ที่ดูคลิป สามสามยอดกุมาร
อืม อืม
เอเดมีไหมเอเดมีไหม
อยากบอกอะไรไหม
ในล่านะคะในล่ามีไหมคะ
มีไหมคะ
นี่เลย หืม
ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ
เขิน
โอเค
คุณลูกรู้ไหมคะว่ามีมีคนมีคนเขาดูพวกหนูแบบเยอะมากๆเลยหนูรู้ไหม
มากมาก
หนูรู้ไหมเอเดนรู้ไหม
หนู
รู้เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
เอเดนรู้ได้ยังไง บางทีรู้ว่าเขาก็
เออรู้รู้บ้างไม่รู้บ้างครับแต่
เรียนรู้
อ่ะรู้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
กดเข้าไปดู
อ๋อเหรอ
อ่า ก็
แล้วเรารู้ไหมว่าตัวเราเป็นมีมทุกวันนี้เราเป็นมีม
รู้ไหมมีมคืออะไร
ยากแล้ว
ไม่รู้ เพราะว่าลูกเขารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะจะรู้ว่า จะไม่ค่อยได้ดูตัวเองหรือว่า โซเชียลอะไรมากมายยกเว้นจะเป็นช่องแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะรู้อีกทีนึงอ่ะรู้ว่าเคยถามเขารู้ได้ยังไงว่ามีคนรู้จัก อ๋อเพราะว่าเวลาออกไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาขอถ่ายรูปเออแล้วค่อยรู้ว่าอ๋อ เขาดูเราผ่านโทรศัพท์อะไร
รู้ไหมว่าตัวเองดัง ดังแล้วรู้
โอ๊ยกูเหนื่อย
เหนื่อยมาก
โอเคนะ
ดังคืออะไรเนี่ย
ดังคืออะไรดังคืออะไร
อะไร
ดังคืออะไร
อย่างนี้
เออ
เสียงดังไงเสียงดัง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอ